7 ข้อปฏิบัติตัวให้ถูกต้องเมื่อคุณติดโควิดแล้วรอเตียงอยู่ คุณคะ ตอนนี้สถานการณ์โควิดระบาดทำให้ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น เตียงไม่พอ ออกซิเจนไม่พอ คุณจะทำอย่างไรให้คุณอยู่รอดและปลอดภัยจากโควิดครั้งนี้เมื่อคุณติดแล้ว ข้อ 1 คือเตรียมหลักฐานบัตรประชาชน แล้วข้อมูลตรวจสอบโควิด ข้อ 2 โทรหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องโควิด แล้วเช็คทุกวันทุกระยะเพื่อหาเตียงว่าง ข้อ 3 ถ้ามีไข้ให้กินยาพาราเพื่อลดไข้ กิน 1 เม็ดทุก 4 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าน้ำหนักตัวเกิน 75 กิโลกรัม สอนแนะนำกิน 2 เม็ดทุก 4 ชั่วโมง ข้อ 4 ถ้ามีไอให้จิบยาแก้ไอ อมยาแก้ไอ หรือดื่มน้ำอุ่นผสมน้ำผึ้ง แต่ไม่ควรแนะนำสำหรับเด็กอายุ 12 ปี ต่ำกว่าอายุ 12 ปีขึ้นไปนะคะ ข้อ 5 ถ้าคุณรู้สึกหายใจไม่ออกหายใจลำบาก ให้คุณนั่งตัวตรง ไม่นั่งหลังงอ ไม่นอนผืนราบ แล้วพยายามสูดลมหายใจลึกๆ แล้วเหมือนเป่าเทียนออกมา แต่ช้าๆ มันจะทำให้คุณหายใจได้ดีขึ้นคล่องขึ้นนะคะ ข้อ 6 ถ้าท้องเสียให้จิบยาเกลือแร่ ORS ผสมกับน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว แล้วก็เป็นน้ำสะอาด งดนม โยเกิร์ต งดอาหารย่อยยาก ผลไม้สดก่อนนะคะ ข้อ 7 เตรียมข้าวของแมส เจล แอลกอฮอล์ หน้ากาก ผ้าหน้ากากอนามัยเตรียมไปไว้เลย แยกของใช้ส่วนตัว ถ้าเป็นชนบทก็ออกไปอยู่ตามไร่ตามนา เพราะว่าห่วงคนที่อยู่ใกล้เคียงเขาจะติดด้วย ดังนั้นถ้าแยกห้องน้ำได้ก็แยกได้ก็ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราควรมีจิตใจที่เข้มแข็ง พยายามโทรหาเพื่อนคนรู้จักที่คุยแล้วสบายใจ อ่านหนังสือดูซีรีส์เพื่อให้จิตใจเราสงบไม่คิดมาก ถ้าสุขภาพใจดี สุขภาพกายเราก็ดีด้วยนะคะ หากเพื่อนๆสนใจสาระดีๆแบบนี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปว่าอยากรู้เรื่องอะไรสอนนำมาแบ่งปันให้ฟังที่เพจทุกเช้าทุกวันเวลาประมาณ 7 โมงนะคะ เป็นประโยชน์กดติดตามกดแชร์คอมเมนต์ให้กันด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ